เสียงลมหายใจของคนไทยทั้งประเทศเหมือนจะหยุดลงในค่ำคืนที่สนามราชมังคลากีฬาสถานเต็มแน่นด้วยผู้ชมหลายหมื่นคน ทุกสายตาทุกหัวใจทุกความคาดหวังมุ่งตรงไปยัง 11 ตัวจริงของทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่ถูกประกาศอย่างเป็นทางการก่อนเกมดวลกับสิงคโปร์ในศึกสำคัญที่เดิมพันด้วยศักดิ์ศรีและอนาคตของทีมชาติไทยยุคใหม่ การประกาศชื่อผู้เล่นออกมาทีละคนทำให้เสียงเฮในสนามดังขึ้นพร้อมกับความมั่นใจของกองเชียร์ที่เพิ่มขึ้นเป็น2เท่า เพราะนี่คือชุดที่ถูกเรียกว่าหนักสุดเท่าที่ไทยมี ไม่ใช่แค่ความคาดหวังแต่เป็นคำประกาศเจตนารมณ์ชัดๆของโค้ชว่าวันนี้ไทยไม่เพียงต้องการ3แต้ม แต่ต้องการถล่มเพื่อยืนยันคุณภาพและยกมาตรฐานฟอร์มการเล่นให้โลกเห็น บรรยากาศก่อนเกมเหมือนเป็นฉากเปิดของภาพยนตร์ที่ตึงเครียดแต่ยิ่งใหญ่ เสียงกลองเสียงจังหวะฮึมฮัมของกองเชียร์ไทยเริ่มดังขึ้นอย่างเป็นระเบียบเหมือนคลื่นมนุษย์ ก่อนจะเปลี่ยนเป็นการร้องเพลงเชียร์ก้องสนั่นเมื่อผู้เล่นทั้ง 11 คนเดินออกมาจากอุโมงค์นำโดยกัปตันทีมที่มีสายตาคมกริบและเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เขามองไปรอบสนามเหมือนจะบอกคนไทยว่าคืนนี้พวกเราจะไม่ทำให้ผิดหวัง และในทางตรงกันข้ามสิงคโปร์ที่เดินตามออกมาดูมีสีหน้าเรียบเฉย แต่แอบแฝงไปด้วยความเครียดเพราะพวกเขารู้ดีว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมธรรมดา หากแต่เป็นเกมที่กำลังเผชิญหน้ากับทีมชาติไทยที่ได้ชื่อว่าเป็นต่อมากที่สุดครั้งหนึ่งในรอบหลายปี เสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้นทำให้ความตื่นเต้นในอากาศถูกเปลี่ยนเป็นพลังที่หล่อหลอมทั้งสนามให้ลุกเป็นไฟทันที ทีมชาติไทยเปิดเกมด้วยการครองบอลอย่างมั่นใจ แสดงให้เห็นถึงการเตรียมตัวอย่างดีและความเฉียบคมในแท็กติก ผู้เล่นแดนกลางคุมจังหวะด้วยความแม่นยำราวกับวาทยากรที่ควบคุมวงออเคสตรา การส่งบอลแต่ละครั้งไหลลื่นแบบไม่สะดุด รวดเร็วแต่แม่นยำลักษณะการเคลื่อนที่ของผู้เล่นแต่ละคนดูมีแบบแผนและเข้าใจซึ่งกันและกันอย่างลึกซึ้งเหมือนซ้อมกันมานานหลายปี ทั้งที่ความจริงแล้วทีมเพิ่งมีการสลับเปลี่ยนผู้เล่นใหม่เข้ามาอยู่มากพอสมควร แต่สิ่งที่พวกเขาแสดงออกทำให้เห็นว่าฟุตบอลไทยกำลังก้าวไปอีกขั้น ไม่ถึง 10 นาทีแรกไทยก็เริ่มบุกหนักใส่สิงคโปร์แบบไม่ให้ตั้งตัว แนวรุกของไทยใช้ความเร็ว ความคล่องแคล่วและการเคลื่อนที่แบบตัดหลังแนวรับคู่แข่งหลายครั้งจนกองหลังสิงคโปร์ต้องเริ่มถอยลึกอย่างไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ หนึ่งในจังหวะที่ทำให้แฟนบอลลุกขึ้นยืนคือการยิงไกลของมิดฟิลด์ตัวเก่ง ที่ปั่นไซด์บอลโค้งเกือบเสียบเสา ทำให้ผู้รักษาประตูสิงคโปร์ต้องพุ่งสุดตัวเพื่อปัดออกไปชนิดที่เรียกเสียงอ้าปากจากผู้ชมทั้งสนาม เหมือนทุกคนเริ่มรู้ในตอนนั้นว่า ถ้าไทยยังบุกด้วยความแรงขนาดนี้ ประตูแรกคงไม่ต้องรอนาน และมันก็เกิดขึ้นจริงๆ ในนาทีที่ 17 เมื่อปีกซ้ายของทีมชาติไทยใช้ความเร็วกระชากหนีกองหลังสองคน ก่อนจะเปิดเข้ากลางด้วยน้ำหนักที่พอดีราวกับจับวาง บอลพุ่งเข้าหาศูนย์หน้าไทยที่ยืนรอจังหวะและวิ่งโฉบเข้าหาบอลในจังหวะที่เหมาะสมที่สุด ก่อนจะซัดเต็มข้อไม่เหลือซากส่งบอลทะลุเสาแรกแบบไม่มีอะไรหยุดได้ เสียงเฮระเบิดขึ้นทั่วราชมังเหมือนสนามจะสั่น ไฟโทรศัพท์มือถือหลายพันดวงถูกยกขึ้นอย่างพร้อมเพรียงเพื่อบันทึกภาพประวัติศาสตร์ของประตูแรกที่งดงามและทรงพลังมาก สกอร์ขึ้นนำ 1-0 ทำให้ไทยยิ่งเล่นมั่นใจขึ้นกว่าเดิม ไม่ใช่แค่การนำแต่เป็นการแสดงให้เห็นว่าพวกเขาเหนือกว่าสิงคโปร์ในแทบทุกมิติอย่างแท้จริง หลังจากขึ้นนำไทยไม่ผ่อนเกมแม้แต่นิดเดียวกลับเดินหน้าบุกต่อเหมือนยังไม่พอใจ กองกลางไทยผสมผสานการจ่ายบอลสั้นกับเกมสวนเร็วอย่างลงตัว ทำให้แดนกลางของสิงคโปร์ปั่นป่วนและเสียจังหวะอย่างเห็นได้ชัด โค้ชสิงคโปร์ถึงกับเดินไปขอบสนามและตะโกนสั่งลูกทีมตลอดเวลา แต่การจัดระเบียบไม่ง่ายเมื่อเจอไทยที่กำลังอยู่ในฟอร์มร้อนแรงที่สุดแบบนี้ ส่วนกองหลังไทยเองก็ไม่ปล่อยให้คู่แข่งมีโอกาสทำเกมเข้ามาในเขตโทษได้ง่ายๆบอลแทบไม่ถึงกองหน้าเขาเลยด้วยซ้ำ ทำให้เกมบุกของสิงคโปร์ดูเหมือนเด็กเจอผู้ใหญ่ ไม่ว่าพวกเขาจะพยายามต่อบอลยังไง ก็ถูกต่อยสวนกลับด้วยความเร็วและความดุดันของนักเตะไทยครั้งแล้วครั้งเล่า นาทีที่ 32 เป็นอีกหนึ่งจังหวะที่แฟนบอลไม่มีวันลืม เมื่อไทยได้ลูกเตะมุมจากทางซ้าย บอลถูกโยนเข้ามาพอดีกับกองหลังไทยที่วิ่งขึ้นมาโฉบโหม่งเต็มแรง บอลพุ่งตรงตาข่ายแบบผู้รักษาประตูไม่แม้แต่จะได้ขยับ ทำให้ไทยทิ้งห่างเป็น 2-0 เสียงเฮดังขึ้นอีกครั้งและยิ่งดังมากขึ้นเมื่อกล้องในสนามจับภาพไปยังแฟนบอลที่ร้องไห้ด้วยความดีใจ ความสะใจและความภูมิใจปะปนกันไปหมดบางคนตะโกนว่า คืนนี้ต้องถล่ม ต้องถล่ม เพราะทุกคนรู้ไทยกำลังเล่นด้วยฟอร์มที่โหดเกินกว่าสิงคโปร์จะรับมือได้ ก่อนจบครึ่งแรกไทยยังบุกต่อเนื่องและเกือบได้ประตูเพิ่มหลายครั้ง หากไม่ใช่เพราะผู้รักษาประตูสิงคโปร์ที่เล่นได้ดีที่สุดในทีมในคืนนี้ การเซฟหลายครั้งของเขาเรียกได้ว่า ป้องกันไม่ให้ทีมพังยับเยินกว่านี้ แต่ก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าภารกิจของเขายังอีกยาวไกล เพราะเมื่อเสียงนกหวีดหมดครึ่งแรกดังขึ้น ไทยยังนำอย่างสวยงามและครองเกมแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ขณะที่ฝั่งสิงคโปร์เดินออกจากสนามด้วยใบหน้าที่เสียกำลังใจอย่างชัดเจน ไม่มีใครพูดไม่มีใครเถียงไม่มีใครโวยเพียงแต่เดินเงียบๆราวกับรู้ชะตากรรมว่าครึ่งหลังอาจเจอย้อนศรที่หนักยิ่งกว่าเดิม ช่วงพักครึ่งเป็นช่วงที่โค้ชไทยใช้โอกาสกระตุ้นลูกทีมให้เดินหน้าต่อ ไม่ใช่เพื่อความสนุกหรือความสะใจ แต่เพื่อยืนยันว่าฟุตบอลไทยยุคนี้ต้องการมาตรฐานใหม่ มาตรฐานที่สูงและคงเส้นคงวา การนำเพียงพอแล้วไม่ใช่คำตอบอีกต่อไป แต่ต้องเล่นให้ดีที่สุดในทุกจังหวะทุกนาที ไม่ว่าจะนำอยู่เท่าไรวินัยและความกระหายชัยชนะต้องมีเหมือนนาทีแรกของเกมเสมอ โค้ชพูดประโยคที่นักเตะหลายคนจำขึ้นใจว่า ประชาชนกำลังมองพวกเราอยู่อย่าให้พวกเขาผิดหวัง และนั่นคือประกายไฟที่ทำให้ครึ่งหลังร้อนแรงยิ่งกว่าช่วงครึ่งแรก เริ่มครึ่งหลังไม่นานไทยก็เกือบได้ประตูเพิ่มจากจังหวะยิงของปีกขวาที่ลากตัดเข้าในแล้วปั่นเต็มข้อบอลพุ่งผ่านมือผู้รักษาประตูแต่ดันชนเสา กระดอนออกมาแบบน่าเสียดายแต่ก็เป็นสัญญาณว่าไทยยังไม่ลดความดุดันแม้แต่น้อย และเพียงไม่นานหลังจากนั้นนาทีที่ 55 ประตูก็มาเมื่อกองหน้าตัวเก่งของไทยวิ่งหนีการประกบก่อนจะยิงจังหวะแรกด้วยเท้าซ้าย บอลพุ่งเสียบเสาอย่างเฉียบขาดทำให้สกอร์ขยับเป็น 3-0 ท่ามกลางเสียงเฮที่ดังจนรู้สึกเหมือนราชมังจะสั่นสะเทือน ตอนนี้ไม่มีใครปฏิเสธได้แล้วว่าสิงคโปร์กำลังถูกถล่มอย่างแท้จริง เกมรับของพวกเขาแตกกระจายสวนกลับก็ไม่คมบอลกลางก็สู้ไม่ได้ความมั่นใจหายไปหมดเหมือนโดนไทยบุกจนลืมวิธีเล่นของตัวเอง แต่ไทยกลับตรงกันข้ามยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจการจ่ายบอลคมขึ้นการขยับหาพื้นที่ดีขึ้นการประสานงานเนียนขึ้นจนเห็นได้ชัดว่าไฟในตัวทุกคนกำลังลุกโชนอย่างที่สุด ประตูที่ 4 เกิดขึ้นในนาทีที่ 68 จากจังหวะต่อบอลเร็ว 3 จังหวะที่เร็วเกินกว่ากองหลังสิงคโปร์จะตั้งตัวได้ บอลจบลงด้วยการยิงแบบไม่จับของกองกลางไทยที่วิ่งเติมขึ้นมาจากแถว 2 ส่งบอลเข้าเสาไกลอย่างงดงามจนแฟนบอลต้องลุกขึ้นยืนทั้งสนาม ผู้บรรยายถึงกับพูดว่านี่คือฟุตบอลไทยที่แท้จริงฟุตบอลที่มีคุณภาพฟุตบอลที่เล่นด้วยหัวใจและแท็กติกในระดับสูง ในช่วงท้ายเกมสิงคโปร์พยายามเปิดเกมบุกเพื่อหวังอย่างน้อย1ประตู แต่กลับกลายเป็นว่าถูกไทยสวนกลับเร็วแบบเจ็บแสบหลายครั้ง และประตูที่ 5 ก็มาถึงในนาทีที่ 85 จากการเล่นสวนกลับที่คมที่สุดในเกมนี้ เมื่อไทยแย่งบอลได้กลางสนามก่อนจะจ่ายทะลุให้กองหน้าลากเข้าไปยิงสวนผู้รักษาประตูง่ายๆทำให้ไทยนำขาด 5-0 และเสียงเฮครั้งนั้นเหมือนเป็นเสียงประกาศชัยชนะอย่างเป็นทางการก่อนเกมจะจบลงจริงเสียอีก จบเกมด้วยชัยชนะสุดยิ่งใหญ่ 5-0 ที่สะท้อนให้เห็นถึงความเหนือชั้นของทีมชาติไทยแบบไม่มีอะไรต้องสงสัย และสิ่งที่น่าประทับใจยิ่งกว่าคือท่าทีของนักเตะหลังจบเกม พวกเขาไม่หัวเราะไม่โอ้อวด ไม่เยาะเย้ยคู่แข่งแต่เดินไปขอบคุณแฟนบอลทั้งสนามด้วยความเคารพ และยังไปให้กำลังใจผู้เล่นสิงคโปร์ที่นั่งหมดแรงในสนามอย่างมีน้ำใจสิ้นเชิง นี่คือตัวตนของทีมชาติไทย ความแข็งแกร่งในสนาม และความอ่อนน้อมนอกสนาม ชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียง3แต้ม แต่เป็นคำตอบของคำถามที่หลายคนถามมานานนะว่า ฟุตบอลไทยกำลังก้าวไปข้างหน้าหรือถอยหลัง คำตอบอยู่ตรงหน้าแล้ว ฟุตบอลไทยกำลังเดินหน้าอย่างสง่างาม และค่ำคืนนี้คือหนึ่งในหลักฐานที่สวยงามที่สุดว่าศักยภาพของทีมชาติไทยยังคงยิ่งใหญ่และพร้อมกลับมายืนในระดับสูงสุดอีกครั้ง และทั้งหมดนี้เริ่มต้นจาก 11 ตัวจริงชุดใหญ่ที่ถูกปล่อยลงสนามด้วยความตั้งใจว่าคืนนี้ต้อง เดือด ต้อง เอาให้สุด และต้อง เล่นเพื่อคนไทยทั้งประเทศ สิ่งที่พวกเขาทำไม่ใช่แค่ถล่มสิงคโปร์ แต่คือการประกาศว่าทีมชาติไทยกำลังกลับมาในรูปแบบที่โหดกว่าเดิม แข็งแกร่งกว่าเดิม และเต็มไปด้วยความหวังของคนทั้งชาติที่พร้อมยืนเคียงข้างพวกเขาในทุกแมตช์ต่อจากนี้